Ah, saya ucap terima kasih jadi rauh mula-mula. Hari sini siapa panggil tak silap makna kita. Awak
Wajib syukur alaina mada'a lillahi da'i tala'al badru alaina bisaniyatil wada'i. Hidup ini disirami nur kasih, megah hidup disiram nur kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ฮ่า จบไปนะครับอีกหนึ่งชุดการแสดงนะครับจาก อธิกาบ้านกุลุงจะนองนะครับไทยร็อกนะครับ
ใช่แล้วค่ะ น้องๆมาแบบเหมือนประกวดนางงามเลยนะคะมีสายสะพายด้วย น่ารักมากๆเลยนะคะตัวเล็กนิดเดียวค่ะ แต่ว่าความสามารถนี่ไม่แพ้เด็กชาติไหนในโลกนะคะเด็กเบตงบ้านเรานะคะ
ใช่ ก็เป็นการส่งเสริมนะครับ ปลูกฝังตั้งแต่เยาวชนนะครับเพื่อให้รักศาสนารักวัฒนธรรมประเพณีนะครับชาวมุสลิมให้อยู่คู่อำเภอเบตงตลอดไปนะครับเป็นประเพณีที่สวยงามนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็เมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นการแสดงการขับร้องอาณาเซตนะคะเป็นชุดที่สองของวันนี้นะคะ
Jasa anak yang tercinta, sifat-sifat memutih, seindah dan secerah warna, berseri upah dipupuk kasih. Kita ingin segala terurai.
Hidup sesat mati tak mau, hidup selama ini. Bumi tahu serta usah di
ขอขอบคุณนะคะในส่วนของ ท่านนายกนะคะเภสัชกรสมยศเลิศลำยองนะคะนายกเทศมนตรีเมืองเบตงค่ะแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆหน่วยงานนะคะวันนี้ที่ได้สร้างสรรค์เยาวชนนะคะแล้วก็ให้น้องๆมาได้แสดงออกศิลปะวัฒนธรรมนะคะบนเวทีแห่งนี้ด้วยดิฉันนางสาวสาริสาธนเสรพงศ์ค่ะ
ครับผมรัศนัยถนอมจิตครับ
ค่ะเราสองคนนะคะขอมอบเวทีนี้ให้กับพี่ๆวงหัวพานค่ะและก็ต้องกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ